เบิ่งจ้าพี่น้อง ไปสงกรานต์อยู่บ้านม่วนๆเด้อ นี่แห่ต้นเงินจ้ะ ร่วมบุญนำกัน แห่รอบหมู่บ้านนะคะ ช่วงบ่าย แห่กับเอื้อยน้องน้ายายทุกคนค่ะ มาร่วมแห่นำกันเนาะ ม่วนๆค่ะ เต็มที่ เต็มที่ บ่ต้องห่วงดอกเรื่องเต้นนี่ เรื่องแห่เอิ้นข้อยโลดเนาะ ม่วนๆจ้า พอยามแลงมาบัดนี้ พาเด็กน้อย พาเด็กแก๊งค่ะ ไปเล่นสงกรานต์ในตัวอำเภอค่ะ ตัวอำเภอบ้านดุงค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ปล่อยเด็กน้อยไปหาเล่น หาย่างเล่นย่างหยัง เพราะมันบ่สามารถขี่รถเล่นได้ รถมันติดแฮง ก็จอดเลยค่ะ จอดเต้นเลยค่ะ อยู่เลาะนั่นล่ะ จากนั้นค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง เบิ่งเอาโลด ไปเบิ่งหมอลำอีก เอ อนุชา นุ่นธิดาพร ทองเบศ และที่ชาวคณะเพิ่นนั่นล่ะ หมอลำคณะหยังเกาะ เด้าฟ้าปีนเนาะ อยู่บ้านนานกหงส์ อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี ม่วนอีหลีเด้ ม่วนคักๆ คุ้ม คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว เมือบ้านสงกรานต์ จากนั้นค่ะ กลับมาฮอดกรุงเทพฯแล้ว บัดทีนี้กลับมาฮอดสมุทรปราการนะคะ ยังไม่อิ่มหนำสำราญ ไปเติมพลังให้ตัวเองอีกค่ะ ไปเที่ยวบางแสนชิลๆกับหลานสาวนะคะ กับครอบครัวน้องสาวค่ะ เดินสับๆ เจ๊ๆสวยๆไปเลย เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ล่ะ ความสุขที่ฮีลใจของเอ๋เด้อ